สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะพามาชมศาลเจ้าปู่ย่านะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ศาลเทพยดาฟ้าดินนะครับ
เป็นศาลที่ทำการสักการะเทพเจ้าที่ให้กำเนิดโลกมนุษย์ และเป็นศาลที่แสดงความกตัญญูต่อดวงวิญญาณของบรรพบุรุษด้วย ศาลเทพยดาฟ้าดินเป็นผู้ปกปักคุ้มครองให้ปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง
ใช้ธูปห้าดอกปักห้าดอกจุดเดียวครับ
สถานที่ที่สองศาลเจ้าปู่ย่าอุดร
ภายในศาลเจ้าจะมีรูปปั้นองค์เจ้าปู่ย่าภายอยู่ภายใน ลูกหลานชาวจังหวัดอุดร และจังหวัดใกล้เคียงจะมากราบไหว้เพื่อขอพร เพื่อขอความเป็นสิริมงคล องค์เจ้าปู่ย่ามีชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ขอสิ่งใดมักจะได้สมปรารถนาตามที่ขอเสมอ
ใช้ธูปห้าดอก ปักตรงกลางสามดอก ปักด้านข้างข้างละหนึ่งดอก ค่ะ
ศาลเจ้าพ่อหนองบัว
เนื่องจากที่ตั้งของศาลเจ้าปู่ย่าตั้งอยู่ริมหนองบัว จึงได้มีการอัญเชิญเจ้าพ่อหนองบัวมาสถิตอยู่ภายในศาล เพื่อเป็นศาลที่สักการะบูชาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ ณ บริเวณหนองบัวตั้งแต่อดีตกาล
ใช้ธูปห้าดอกปักตรงกลางสามดอก ปักด้านข้างข้างละหนึ่งดอกครับ
ที่สี่ ศาลเจ้าที่ตี้จูเอี๊ยะ ตี้จูเอี๊ยะ หรือชื่อภาษาไทยคือ เจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาดูแลบริเวณศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี และบริเวณ หนองบัว ใช้ธูปห้าดอก ปักตรงกลางสามดอก ปักด้านข้าง ข้างละดอกค่ะ
สถานที่ที่ห้า พระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ได้ถูกขุดค้นพบใต้ต้นไทรในบริเวณศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ปี พศสองห้าสามศูนย์ ชาวพุทธกราบไหว้สักการะบูชาเพื่อให้เกิดความสิริมงคลสามประการ หนึ่ง โชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ สอง สติปัญญา สาม ความงดงาม และมีเสน่ห์ ใช้ธูปห้าดอก ปักกลางสามดอก ปักด้านซ้ายข้างละหนึ่งดอก สถานที่ที่หก ชางง่วนฉวย เป็นองค์เทพที่เชี่ยวชาญในเรื่องปราชญ์เป็นอย่างยิ่ง เป็นที่นิยมสักการะของนักเรียนนักศึกษา ผู้ที่ไปศึกษาต่อ ต้องการไปสมัครสอบครั้งสำคัญ ไปสอบแข่งขัน ต้องมาสักการะองค์เทพชางง่วนฉวย เพื่อให้สำเร็จสมประการ ใช้ธูปห้าดอก ปักกลางสามดอก ปักด้านซ้ายหนึ่งดอก ข้างละหนึ่งดอก
ต่อไปจะ เป็นการไปให้อาหารปลานะคะไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเดินชมศาลเจ้าปู่ย่าเสร็จ เรายังสามารถมารับประทานอาหาร ซื้อของช้อปปิ้งอยู่ที่ยูดีทาวน์ได้
และยังเป็นสถานที่ที่น้องๆ นักเรียนนักศึกษาชอบมาถ่ายรูปกันด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมนันทนาการท่องเที่ยวศาลปู่ย่านะคะ ประโยชน์ที่ได้นะคะ ได้ทั้งความสนุกเพลิดเพลิน และได้ความรู้เกี่ยวกับจุดไหว้ต่างๆ ในศาลปู่ย่า และศาลปู่ย่ายังเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยค่ะ